เห็นหน้ามือที่สาม โอเค ลงฮะ
สูงคักนี่
ปรับไม่สูงเลย ปรับระดับสูง นั่นลงมาแล้ว ปรับพื้นที่ระดับนา ไปลงทางพุ้น ไปเฮาไปลงทางพุ้น ครับพี่น้องมาเบิ่งนาครับมื้อนี้ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า เนี่ยพื้นที่รับน้ำ เต็งก็คุยดิ ให้แกดันให้ก็ได้ ขุดสระยาวไม่ดีเหรอ
เอียงบ่อนั่นออกอย่างนี้ค่ะ เนาะ แม่บ่อนี่ ปลานี่
เรียบเลย ตรงนั้นก็ดันปิด มันก็ดันปิด นี่ลุงจะใส่ท่อตรงนี้ ดันปิดไว้ น้ำมันจะมากองอยู่ตรงนี้นะ พูดถึง
ถ้าแม่นขุดสระบ่อนี่ได้บ่วะ
ได้แหละ ที่รับ แต่ว่าต้องลาดให้น้ำมันมานั่นนะ
มันบ่ตายเด้เป่าเอ้ย
ยังครับ
มันบ่ตายเด้ ใบนี่
อ๋อ บ่ตายเนาะ มันอันนั้นใบซื่อๆ นี่ หมากมันยันนั่นอยู่ โอ้ สวยว่ะ
ผีหอดผีได้เปล่า ผีหอด
เออ
นี่หอดต้นไม้นี่
เออ ก็นี่แหละ ปักที่นี่
จอมล้อมมันนี่
เออ ก็ยาวมานี่แหละ เดี๋ยวรายละเอียดค่อยรังวัดอีกทีหนึ่ง นี่โอเค นี่ดันดินมาเพิ่มตรงนี้ อ๋อ นี่ไง ฝนตกหนัก มันกัดเซาะพังเบิดครับ แล้วก็เฮ็ดให้น้ำบ่อยู่ เข้าบ่ได้ตามเป้า ก็เลยปรับพื้นที่ใหม่ อนาคตก็สิมาอยู่พี้พร้อมละ พุ้นละ นี่ต้นไม้ สวยงาม เดี๋ยวให้ดันทางพี้ไปใส่ก็ได้ตัว ให้มันสูง น้ำไหลพี้ลงไปพุ้น
เดี๋ยวเราสิเจาะก่อน เจาะกันนะ ก็ตั้งที่ น้ำออกแล้วก็ตั้งที่ดันถมนะ ออกเข้า
ดันทางนี้ถมบ่
ดันทางเดียวก็ได้
เออ
ดันทางนี้อัดปิดสุดท้าย
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่สิได้ดันทางนี้ถมอยู่แม่นบ่จ้า บ่นี่
น้ำออกไม่เย็น
บ่
นี่ไหม
วางนี่บ่ต้องเฮ็ดสูงนะพ่อ วางนี่เอาให้รถผมสามารถแล่นเข้าได้ แม่นครับ เพราะว่าผมแก่ฝุ่นมอไซค์อยู่ เอารถกระบะแก่ฝุ่น
เอาแล้วเวลาน้ำมามันสิบ่อันนั้นบ่
โอ้ น้ำมา
วางนี่มันบ่ขาดอยู่แล้วนี่
มันบ่ขาดอยู่แล้ว
มันสูงตัวนี้ คือมันน้ำมานี่มันออกพี้อยู่แล้ว ความหมาย
คือเฮาบังคับน้ำให้มันหนีจากมัน ซุ้มภูใหญ่ๆ นี่มันมาเลยน้ำ
แต่นี่มันสูงกว่าทางพุ้นเด้ ทางนั้นของพญาหลอด มันสิลงพุ้น มันสิลงของเฮาคือเก่าบัด เห็นบ่ตัวนั้น
ครับ
มุมกิ่วน่ะ
มันต้องใส่วางพุ้นเด้ ใส่ท่อน ใส่พี้มันบ่ไหลนี่
ต้องไปใส่พุ้นน่ะ บ่อนลงหน้าธงต่ำ
ยับลงไปจักหน่อยก็
ก็คือว่าทางนี้บ่ต้องเอาสูงแม่นบ่
แม่น จังได๋มันก็สูงอยู่แล้วทางนี้ คือมันล้น มันล้นทางสูงนี่ น้ำมันก็สิ นี่
คันมันบ่ออกพี้ มันสิบังคับมันกั้นไงแบบนี้
มันสิออกมุมของเขาน่ะ ตี้วางมันน่ะ เห็นบ่นั่น ออกหั้นลงไป
ย่ามันขาดกลางนะ มันล้นไง มันล้น
แม่น คันมันล้นก็ต้องให้ล้นมาพี้ ขาดขาดไปพี้ มันสิออกพี้ ออกพี้ ลงไปพี้ เฮาบังคับน้ำพี้ฮะ ให้น้ำผ่านาเฮา
เพราะว่ามันคันใหญ่นี่มันขาด ขาดบ่แม่นน้อย
บ่ขาดครับ บ่ขาด
ลุง คันเฮาขุดสระเฮ็ดปั้นสูงให้น้ำมันอ้อมขอบหนองสระไปลงพุ้น
ครับ แม่น
ไปไหลพุ้น
ขุดสระหม่องนี้ได้การเลยเหมือนกัน
ให้มันอ้อมลงพุ้นเลย
แม่น
คือได้ล่ะ
สระบ่อนนี้ได้อยู่แม่นบ่
ได้
มันสิสูงบ่ปะนี่ มันสิสูงไปบ่สระ
ให้น้ำลงมาบ่อนนี้
ยังก็พอ
น้ำมันเที่ยวหนีบัด
บัดนี้ให้มันอ้อมหนองสระ ให้ขั้นสูงเลย
น้ำมันสิไป
แล่นของเขาเลย
ขอบเขาเลย
ก็บ่ ก็ให้กินขอบเฮาพร้อมนั่นล่ะ บ่ให้ขอบเขาอย่างเดียว
เอาคู่เฮ็ดเป็นคู่เดียว ครับ เลย คู่สาร
นี่แล้ว นี่สิ
ได้อยู่เด้อลุง ฝังมาได้นี่ ญี่ปุ่น อันเดียวมันบ่
สองบ่
จะเอารถดันใส่บ่ลุง
แม่น
ดันทะลุไปเลย
เดี๋ยวเอาดู เอาเจ้าแบกไปใส่ไม่ถึง ตัวนั้นยังย่างหนาเลย
แบกไว้ถึงมา
ตัวนี้นะ เอาใส่ตัวใต้ เพราะว่าน้ำมันสิไหลทางใต้
ตัวใต้บ่อนไหน บ่อนพุ่น
ให้ เออ ให้นี่ล่ะ ให้ทางใต้ แล้วก็สิเอาตัวน้ำใส่นี่
บ่อนนี้บ่นี่ บ่อนนี่บ่
นี่ เออ ยุบมุมนี่แหละ
โอ้ โอ้ โอ้
เด้อ คนแบกท่อ รับจ้างรายวันบ่เฮ้ย รับจ้างรายวันบ่ <laughs> จ้างจักปิกล่ะ จักดอก
งานเหมา
ให้เมียจ้างบ่เฮ้ย
ความคิดเขาอยากให้ขุดสระตัวนี้ปิด แล้วก็ทำเป็นร่องให้น้ำมันไหลมาเลย บังคับให้น้ำไหลมาอีกตรงนี้ จบ ให้มันนั่นเลย นี่แกทำท่อนี้บอก
ดับก่อนเนาะนี่เนาะ
ดับ
มันสิยาวโพด